ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นแนวข้อสอบเข้า ม สี่ วิชาคณิตศาสตร์จะไปข้อแรกเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากอ่ะไปหนึ่งถ้า เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง ส่วน บี สอง เท่ากับไปเรื่อยๆจนถึง เอ หนึ่งพัน ส่วน บี หนึ่งพัน เท่ากับ Q เข้าใจตรงนี้ไหมก็คือ เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง ส่วน บี สอง เท่ากับ เอ สาม ส่วน บี สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ หนึ่งพัน ส่วนด้วย บี หนึ่งพัน ซึ่งไอ้พวกเนี้ยทั้งหมดอะไม่ใช่ทั้งหมด มันเท่ากับ Q โอเคนะ แล้ว สอง คูณกับ A หนึ่ง บวก เอ สอง ไปเรื่อยๆจนถึง A หนึ่งพัน ส่วนด้วย B หนึ่ง บวก บี สอง บวกไปเรื่อยๆจนถึง B หนึ่งพัน เท่ากับเท่าไหร่ โอเค มีคำตอบมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ข้อ ข้อแรก สอง ข้อ สอง ก็ สอง อ้าว ซ้ำเหรอเนี่ย เหมือนจะเขียนผิดนะ อ่ะ สาม แล้วกันนะ ข้อ สอง ก็ สาม ข้อ สาม สอง Q ข้อ สี่ สี่ Q เอาล่ะ ลองจินตนาการไว้ก่อนแล้วกันว่ามันตอบอะไร เดี๋ยว แสดงวิธีทำให้ดูแล้วกัน หากระดาษแป๊บหนึ่ง ปิ้ง ได้กระดาษแล้ว โอเค ขั้นแรกโจทย์มาเป็นแบบนี้ ขั้นแรกดูอันนี้ก่อนนะ เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง มันเท่ากับอันนี้ เท่ากับอันนี้ เท่ากับอันนี้ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งพัน แล้วมันก็เท่ากับ Q เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง ก็เท่ากับ Q เหมือนกัน เพราะมันเท่ากับกันหมดเลย เอาง่ายๆคือตั้งแต่หนึ่งถึง หนึ่งพัน เนี่ย มันเท่ากันหมดเลย โอเคนะ เท่ากับ Q ด้วย เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง มันก็จะเท่ากับ Q ถูกไหม มันก็จะได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ Q บี หนึ่ง โอเคนะ ก็แค่ เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง เท่ากับ Q ก็เขียนออกมาเป็นแบบนี้ แล้ววิธีการหา A ก็แค่ย้าย B ขึ้นไปคูณกับ Q ก็จะกลายเป็น เอ หนึ่ง เท่ากับ Q คูณกับ บี หนึ่ง ต่อไปได้ เอ หนึ่ง แล้ว อีกอันนึงเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง เท่ากับ คิว บี หนึ่ง ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่ เอ หนึ่ง เท่ากับ คิว บี หนึ่ง ต่อไป เอ สอง ส่วน บี สอง เท่ากับ Q อันนี้จบก่อนนะ เอ สอง ส่วน บี สอง เท่ากับ Q โอเค หลายๆคนที่เห็นตรงเนี้ยไม่ได้หมายถึงว่าเราจะทำไปจนถึง หนึ่งพัน อันนะ ไม่ใช่นะ เราจะทำแค่ สองสาม อันนี่แหละ เอ สอง ส่วน บี สอง เท่ากับ Q จะหา เอ สอง ก็แค่ย้าย B ขึ้นไปคูณกับ Q เพราะฉะนั้น เอ สอง เท่ากับ คิว บี สอง โอเคนะ เอ สอง เท่ากับ คิว บี สอง แล้วพอเป็นแบบนี้ทำไงต่อ ก็คือแบบนี้มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ เอ หนึ่ง ส่วน บี หนึ่ง เท่ากับ Q ถูกไหม เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง เท่ากับ คิว บี หนึ่ง เอ สอง เท่ากับ คิว บี สอง ต่อไป เอ สาม ก็ต้องเท่ากับ คิว บี สาม ถูกไหม เอ สี่ ก็เท่ากับ คิว บี สี่ เอ ห้า ก็เท่ากับ คิว บี ห้า โอเค เหมือนจะพูดอะไรผิดหรือเปล่า ช่างมัน เพราะฉะนั้น เอ หนึ่งพัน ส่วน B หนึ่งพัน มันก็เท่ากับ Q เหมือนกันถูกไหม เพราะว่าโจทย์ก็บอกมาว่ามันเท่ากับ Q A หนึ่งพัน เท่ากับ B ส่วน B หนึ่งพัน เท่ากับ Q A หนึ่งพัน ก็เท่ากับ คิว บี หนึ่งพัน โอเคนะ แล้วทำไงต่อ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น หลังจากที่เราหามาได้ เขาถามอันนี้ใช่ไหม เขาถามว่า สอง คูณกับ ตืดๆๆในวงเล็บเนี่ย มันเท่ากับเท่าใด แล้วมีคำตอบมาให้ เราก็จะมาเขียนแทนก่อน เพราะฉะนั้น ไอ้สองคูณกับ A หนึ่งบวก A สองบวก A สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึง A หนึ่งพัน เนี่ย หารด้วย B หนึ่งส่วน เอ้ย B หนึ่งบวก B สองบวก B สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึง B หนึ่งพัน มันมีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะ จากที่เราหามา A หนึ่งมันคืออะไร A หนึ่งมันคือ นี่ A หนึ่งเท่ากับ คิว บี หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็แทะเขียนไปเลย A หนึ่งคือ คิว บี หนึ่ง มองเห็นไหม มันจะต่ำไปนะ อ่ะ A หนึ่งก็คือ คิว บี หนึ่ง A สองตรงนี้ก็คือ คิว บี สอง A สามก็คือ คิว บี สาม ตามที่เราหามาเป๊ะเลย นี่ไง เราบอกว่า A หนึ่งเท่ากับ คิว บี หนึ่ง A สองเท่ากับ คิว บี สอง แล้วเราก็มาเขียนใส่ตรงนี้ได้เลย A หนึ่ง A สอง แล้วก็บวก คิว บี สาม คิว บี สี่ คิว บี ห้า ไปเรื่อยๆ จนถึง คิว บี หนึ่งพัน โอเค ส่วนด้วย B พวก B เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมัน ไม่ต้องไปหา B อีกรอบนึงนะ B เราก็เขียนไว้เหมือนเดิม B หนึ่งบวก B สอง บวกไปเรื่อยๆ จนถึง B หนึ่งพัน โอเค พอเป็นแบบนี้แล้วถามว่าทำไงต่อ เหมือนกระดาษจะหมดนะ อ่ะโอเค ฟึบ ทำให้มันสั้นลง จากนั้นก็เขียนต่อได้แล้ว <laughs> จะเห็นได้ว่าข้างบนน่ะ มันคือ คิว บี หนึ่ง บวก คิว บี สอง บวก คิว บี สาม ไอ้ทุกอันน่ะ มันมี Q อยู่ด้วยกันหมดเลยเห็นไหม แต่มันมี B หนึ่ง B สอง B สาม อันนี้ใช้ไม่ได้นะ จะเห็นว่ามันมี Q เหมือนกันหมดเลย Q อันนี้ก็ Q อันนี้ก็ Q Q ไปเรื่อยๆจนมี Q หนึ่งพัน ตัวเนี่ยข้างบนน่ะ ถ้าเกิดจะแยกมันออกมานะ ก็แค่ดึง Q ออก โอเคไหม ดึง Q ออก มันก็จะเหลือ Q คูณกับ B หนึ่ง บวก B สอง บวก B สาม บวกไปเรื่อยๆ จนถึง B หนึ่งพัน ถูกไหม ถูกสิ ต้องถูก อันนี้คือการดึง Q ออก คือตอนแรกมันเป็น Q B หนึ่ง B สอง B สาม Q B หนึ่ง Q B สอง Q B สาม ไปเรื่อยๆ ถูกไหม ถ้าเกิดเราดึง Q ออก ใส่วงเล็บแทน อันนี้มันเหมือนกันนะ แค่เขียนใหม่ แค่แค่ดึง Q ออกเฉยๆ ถ้าเกิดเอา Q กลับคูณกลับเข้าไป มันก็จะได้เหมือนอันนี้เป๊ะเลย โอเคไหม งงไหม มันก็เหมือน สอง A คูณอยู่กับ A หนึ่ง บวก สอง คูณ A สอง อ่ะ แล้วเราดึง สอง ออก มันก็จะเป็น สอง คูณกับ A หนึ่ง บวก A สอง อะไรแบบนี้นะ แล้วพอเราเอา สอง คูณกลับเข้าไป มันก็จะกลายเป็นข้างบนเหมือนเดิม ไม่มีอะไร เราแค่ดึงออกเฉยๆ จากนั้นก็ส่วนด้วย B ถูกไหม B หนึ่ง บวก B สอง บวกไปเรื่อยๆ ถึง B หนึ่งพัน เห็นว่า อันเนี้ย B หนึ่ง B สอง B สาม B สี่ B ห้า ไปเรื่อยถึง B หนึ่งพัน อันนี้ก็ B หนึ่ง B สอง B สาม B สี่ B ห้า ไปถึงเรื่อยๆถึง หนึ่งพัน แล้วมันคูณกันอยู่ มันไม่ได้บวกกัน อันนี้ก็ อันนี้ อันนี้มันตัวเดียวเลย อันนี้คูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นตัดออก เสร็จแล้ว ตัดสองอันนี้ออก โอเคนะ อันนี้เหลือ Q อันนี้ตัดกันเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้น สอง Q นี่ไงคำตอบ ที่โจทย์ให้มาก็มีอะไรนะ สอง สาม สอง Q สี่ Q คำตอบคือ สอง Q จบ หนึ่งข้อ โอเค อ่ะ โอเค ข้อที่สอง โอ้ ข้อแรกก็รอไปเจ็ดนาทีแล้ว นี่ขนาดไม่พูดมากนะเนี่ย มั้งนะ สอง ทรงกลมรัศมีเจ็ดเซนติเมตร ทรงกลมไม่ใช่วงกลมนะ ทรงกลม ทรงกลมรัศมีเจ็ดเซนติเมตร มีปริมาตรเป็นกี่เท่าของทรงกระบอกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สาศูนย์กลางเหรอ ศูนย์กลางสิ และส่วนสูงเท่ากับ สิบสี่ เซนติเมตร โอเค เดี๋ยววาดให้ดูก่อนว่าไอ้สองก้อนนี้มันรูปร่างเป็นยังไง สองรูปสองรูป อ่ะ อันนี้ทรงกลม ไม่ได้หมายถึงวงกลม ทรงกลม ปึ๊บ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  เส้นต่อมาข้างหน้าด้วย ข้างหลังด้วย ข้างบน มันคือก้อนกลมๆอ่ะ โอเคนะ ทรงกลมรัศมีเจ็ดเซนติเมตร รัศมี R เท่ากับเจ็ดเซนติเมตร อันนี้คือทรงกลมรัศมีเจ็ดเซนติเมตร อันนี้ก็จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับสิบสี่ถูกไหม แล้วมีปริมาตรเป็นกี่เท่าของทรงกระบอกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ทรงกระบอกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางและส่วนสูง ฟึบ เท่ากับสิบสี่เซนติเมตร ก็คือไอ้กระบอกอันนี้มันสูง สิบสี่ เส้นผ่านศูนย์กลาง ก็สิบสี่เหมือนกัน เส้นผ่านศูนย์กลางเหรอ เขียนตรงนี้แล้วกัน สิบสี่เซนติเมตร มันเท่ากัน เอาง่ายๆก็คือเป็นกระบอกที่ค่อนข้างอ้วนและเตี้ย มั้ง กว้างสิบ เส้นผ่านศูนย์กลางสิบสี่ สูงก็สิบสี่ โอเค ได้สองรูปนี้ออกมาแล้ว น่าจะพอจินตนาการได้ โอเค พอได้รูปออกมาแล้ว แล้วข้อนี้เขาถามปริมาตร ปริมาตรของทรงกลม สูตรหาก็คือ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม โอเคนะ มันเอาไว้หาปริมาตรทรงกลม โอเค เพราะฉะนั้น ปริมาตรทรงกลม พาย r กำลังสามก็เท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r คือรัศมี เจ็ดกำลังสามนั่นเอง โอเค แล้วอันนี้คือของวงกลมนะ แบ่งครึ่งไว้ ไม่ใช่วงกลม ทรงกลม อ่ะ อันนี้ กระบอก ไม้ไผ่ เอ้ย ไม่ใช่ กระบอกเฉยๆ ปริมาตรกระบอก สูตรที่ใช้ในการหาก็คือ พาย r h เอ้ย พาย r กำลังสอง h โอเค พาย r กำลังสอง h ถามว่าไอ้สูตรนี้มันมาจากไหนก็ อันนี้มันเป็นวงกลมถูกไหม สูตรหาพื้นที่วงกลมก็คือ พาย r กำลังสอง พอหาพื้นที่วงกลมตรงนี้ได้ปุ๊บ ก็ต้องคูณด้วยสิบสี่ เพราะมันสูงสิบสี่ไง พาย r กำลังสองคูณ h เพราะฉะนั้นปริมาตรของกระบอก อันนี้ให้ทรงกลมเป็น v หนึ่ง กระบอกเป็น v สอง นะ v คือปริมาตร ปริมาตรของกระบอกก็เท่ากับพายเส้นผ่านศูนย์กลางสิบสี่ เพราะฉะนั้นรัศมีก็คือ เจ็ด ยกกำลังสอง สูง สิบสี่ นั่นเอง จบ อ่ะ โอเค พอได้ปริมาตรทรงกลม ปริมาตรทรงกระบอกมาแล้ว แล้วเขาถามว่า มีปริมาตรทรงกลมไปกี่เท่าของทรงกระบอก ถ้างั้นก็ต้องเอาปริมาตรทรงกลม เป็นกี่เท่าของกระบอกถูกไหม ก็ต้องหารด้วย ปริมาตรทรงกระบอก โอเค ซึ่งเหมือนว่าที่จะไม่พอเขียนอีกแล้ว เอาเป็นว่ามันพอแล้วกัน เท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย เจ็ดกำลังสาม ถูกไหม ปริมาตรทรงกลมคืออันนี้ ส่วนด้วย เดี๋ยวขอสลับเจ็ดมาไว้ตรงนี้นะ จะได้ไม่งง ปริมาตรทรงกระบอกก็คือ เจ็ดกำลังสอง พาย สิบสี่ โอเค ทำไงต่อ เจ็ดกำลังสอง ตัดกับเจ็ดกำลังสาม เพราะฉะนั้นข้างบนเหลือเจ็ดตัวเดียว พายตัดพาย อันนี้ก็เหลือเจ็ดกำลังหนึ่ง ก็คือเจ็ดนั่นแหละ เฉยๆ เพราะฉะนั้นข้างบนก็เหลือสี่ส่วนสาม คูณกับเจ็ด หารด้วยสิบสี่ โอเค อ่า ทำไงก่อนดี เอา แบบนี้เลยแล้วกัน เอาเจ็ดคูณสี่ส่วนสามก่อน เจ็ดส่วนหนึ่งคูณกับสี่ส่วนสาม เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสี่สอง แปด ยี่สิบแปดส่วนสาม เท่ากับส่วนด้วยสิบสี่อีกทีอ่ะ โอเคนะ มองเห็นไหมเขียนใหม่ดีกว่า ยี่สิบแปดส่วนสาม หารด้วยสิบสี่อีกทีหนึ่ง หารกันอยู่ อันนี้เป็นการหารเศษส่วนเปลี่ยนให้เป็นคูณก็คือกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสิบสี่ โอ้ ไม่เห็นเหรอ อ่ะ สิบสี่ หารยี่สิบแปดได้สอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสองส่วนสาม เพราะฉะนั้น ทรงกลมรัศมีเจ็ดเซนติเมตรมีปริมาตรเป็นกี่เท่าของทรงกระบอก ก็คำตอบก็คือ สองส่วนสามเท่า นั่นเอง โอเคนะสองส่วนสามเท่าคำตอบข้อนี้ แค่นี้แหละได้คำตอบแล้ว วิธีคำนวณก็แบบที่ทำให้ดูเลย โอ้ลำบาก อ่ะ โอเค แบบนี้เลย จบอีกหนึ่งข้อ จะได้ห้าข้อไหมเนี่ยวันเนี้ยสิบสามนาทีแล้ว คลิปยาวไปมั้ย อ่ะ โอเค ข้อที่สาม สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านยาวเพิ่มขึ้นด้านละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่จะเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ก่อนที่จะไปแทนอะไรกันยากๆ โอเค เอาวาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสเดิมก่อน บอกมันเพิ่มขึ้นยี่สิบ เพื่อจะให้ง่ายเอาเลขสิบแล้วกัน เอาเป็นว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเดิมสมมุติสมมุติ สมมุติให้ด้านเดิมมันยาวด้านละสิบ มันเป็นจัตุรัสจะจีตุรัสอะไรล่ะ มันเป็นจัตุรัสมันต้องยาวเท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้สิบ อันนี้ก็สิบ เอ๊ะ มันไม่เท่ากัน ขอโทษ ไม่ใช่แบบนั้น ถูกแล้วแหละ อันนี้ก็กำหนดได้เหมือนกัน เอาเป็นว่ามันด้านละสิบแล้วกัน อืม เหมือนจะยิ่งพูดยิ่งงงเอง สมมุติว่าให้เดิมด้านกว้างมันสิบ ด้านยาวมันก็สิบ แล้วเขาบอกว่าอันใหม่เนี่ย จัตุรัส มีด้านยาว ยาวเพิ่มขึ้นด้านละ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบก็คือ เพิ่มขึ้นอีกสองอะ เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ เพิ่มขึ้นสิบละสองอะ แบบนั้นแล้วกัน สอง อันนี้ก็สิบเหมือนเดิม ด้านกว้างคือสิบเหมือนเดิม อันนี้จากเดิมที่มันเป็นสิบสิบสิบหมดเลย อันนี้ด้านยาวให้เป็นด้านยาวนะ ด้านยาวเพิ่มขึ้นสอง เพิ่ม เพิ่มขึ้นสอง แล้วสูตรหาการ สูตรหาพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือกว้างคูณยาวถูกไหม ไอ้รูปแรกเนี่ย พื้นที่มันคือกว้างคูณยาว เพราะฉะนั้นจะได้หนึ่งร้อย ตารางหน่วย แล้วอันใหม่ กว้างคูณยาว สิบคูณสิบสอง สิบคูณสิบสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางหน่วย เอ๊ะ เหมือนจะทำอะไรผิด สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวเพิ่มขึ้นอีกด้านละ อ๋อ เขาไม่ได้หมายถึงด้านยาว เอ๊ะหรือเราเข้าใจสี่เหลี่ยมจัตุรัสผิด <laughs> เหมือนจะเข้าใจผิดนะ โอเค ขอโทษที เอาเป็นว่า คือไอ้ที่มันบอกว่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็คือบวกสองทุกด้านเลย โอเค บวกสองทุกด้านเลย โอเค เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น สิบสองคูณสิบสอง สิบสองคูณสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางหน่วย อันเนี้ยก็คือจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยคือด้านมันต้องเท่ากันทุกด้านถูกไหมเออตอนแรกก็เข้าใจถูกแล้วดันไปหาว่าตัวเองเข้าใจผิดอีกโอเค ด้านยาวเพิ่มขึ้นอีกด้านละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทุกด้านของมันต้องเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ บวกสอง สิบ บวกสอง สิบ บวกสอง สูตรในการหาพื้นที่ก็คือก้างกว้างคูณก้างอะไรล่ะกว้างคูณยาว สิบสอง คูณสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางหน่วย โอเค เขาถามว่าเพิ่มขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์พื้นที่ เพราะฉะนั้นจากหนึ่งร้อยกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคไหม โอเคไหมข้อนี้อธิบายผิดซะด้วย <laughs> โอเคช่างมันแล้วกัน ครับสำหรับในคลิปนี้ก็ พักไว้แค่สามข้อแล้วกันจริงๆว่าตั้งใจไว้จะห้าข้อแต่ว่า เอาแค่สามดีกว่าเพราะรู้สึกว่าคลิปมันนานและสิบหกนาทีไปไปแล้ว สำหรับใครที่รู้สึกแสบตาสำหรับการดูคลิปเนี่ยก็แนะนำว่าหันไปมองที่ไกลๆสัก พักสายตาสักสิบนาทีก็ดีเหมือนกันนะ รู้สึกว่าแสบตาเหลือเกิน โอเค สำหรับในคลิปนี้ก็จบไปแล้วกับวิชาคณิตซึ่งในคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะทำวิชาวิทยาศาสตร์ให้ด้วยแล้วกัน อีกสักกี่ข้อ อย่าอย่าพูดถึงข้อดีกว่าเดี๋ยวก็ไม่ตรงอีกเอาเป็นว่า คลิปคณิตจบไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นวิทยาศาสตร์มาอีกสักสี่ข้อแล้วกันวิทยาศาสตร์มันน่าจะไม่ต้องคำนวณน่าจะน่าจะใช้เวลาไม่เยอะ โอเคขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ